พอดีเผื่อลูกเพจดูนะครับ
เพจป๋าใช้ชื่อว่าอะไรเนี่ย
พจน์คนยโสนะครับ
อ๋อรู้แล้วแหมเหมือนป๋านัทเด็ก
อ้าวเหรอรู้จักป่านัทด้วยโอ้โห
จากการทีมงานตลาดนัด
อ๋อครับรู้จักป่านัทด้วยนะครับอันนี้จากพจน์คนยโสนะครับวันนี้มาไกลนะตลาดนี้มีวันไหนบ้างครับ
จ้าจ้า มีวัน
ศูนย์แปดเก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าสองสี่สองครับ หรือว่าตามป้ายนี่เลยครับ
ก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทาง แฟนเพจพจน์คนยโสนะครับรวมถึง YouTube นะครับ วันนี้ผมมาที่ นครปฐมนะครับตลาดนี้เพิ่งจะมาครั้งแรกนะครับ ตลาดคุณาวันนะครับคุณาวัน กำแพงแสนนครปฐมนะครับไกลนะครับวันนี้ก็ ออกตะเวนนิดนึงครับเดี๋ยว ต้องมาดูว่ามี ตลาดคลองถมแบกพื้นฝั่งไหนบ้างนะครับคือที่เห็นนี่ก็จะเป็นส่วนของเสื้อผ้ามือสองนะครับฝั่งนี้นะ ขออภัยนะครับลมแรงฝนจะตกนี่นะครับ ก็คือแบกกับผืนเออฝั่งด้านในมันมี แผงพระด้วยนะครับด้านในตรงโน้นนะเหมือนมีแผงพระฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก เสื้อผ้ามือสองนะครับ เยอะนะเสื้อผ้ามือสองที่นี่นะครับ ค่าที่ก็น่าจะไม่แพงนะเห็นไหมค้าขายกันไม่แพงนะครับนี่ นี่นะครับเป็นส่วนของ เสื้อผ้ามือสองนะผมจะไม่เดินไปนะเดี๋ยวไปดู ฝั่งที่เป็น คลองถมดีกว่านะครับเขาบอกว่าอยู่ด้านหลังนะเดี๋ยวต้องเดินไปดูนะครับ ตลาดคุณาวันนะครับกำแพงแสนนะครับโอเคครับ นั่นแหละครับจากฝั่งโน้นนะครับก็คือเสื้อผ้ามือสองเสร็จแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้นะครับเป็น ตลาดแนว คลองถมนะครับเครื่องเครื่องเสียงมือสองเครื่องมือช่างนะครับ เดี๋ยวผมวันนี้จะพยายามเน้น ร้านที่เป็น ของเก่าจริงๆนะครับอันนี้เป็น จอทีวีนะครับจอ แอล อี ดี อะไรพวกนี้นะครับเครื่องเสียงมือสองสวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับต้องขออนุญาตเจ้าของร้านด้วยนะครับสวัสดีครับ <laughs> ก็เป็นพวก เครื่องเสียงรถยนต์ขออภัยนะครับเสียงดังนิดนึงเพราะว่าทางตลาดเขาเปิดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ อันนี้เป็น อันนี้มันใช้ได้ไหมครับ ตัวนั้นน่ะ เอาเหรอ ใช้ได้นะครับ เอาเหรอ อ๋อใช่ใช่ครับ เห็นตอนไหนครับ อ๋อ พอดีไปรีวิวร้านเครื่องเสียงครับ อ๋อ เห็นอยู่ราชบุรีนะครับ ก็พอดีเลยมาตลาดนี้ด้วยครับ เพิ่งจะมาครั้งแรกครับ ตลาดนี้มีวันไหนบ้างครับ
ถ้าคนเยอะๆก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ
วันอาทิตย์ใช่ไหมครับตลาดคลองถมมันไปฝั่งไหนบ้างอะ
ค่ะ คอมคุณาวันก็ทั้งหมดเลยค่ะ
ตลาด อ้อมไปนู่นเลยใช่ไหมครับครับผมโอเคครับ
ค่ะ
ร้านนี้ก็ <laughs> เป็นร้านเครื่องเสียงมือสอง เป็นพวกเครื่องเสียงมือสองนะครับ นะครับ แอมป์รถยนต์ ขออภัยนะครับ ถ้า อุปกรณ์ผมไม่ค่อยโอเค เพราะว่าผมใช้ไม่ค่อยคุ้นมือเลยตัวนี้ พอดีตัวเก่าแบตเตอรี่หมดนะครับ โอเคนะครับ เดินต่อไปนะครับนี่ เดี๋ยวผมดู แต่รถ อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้เป็นกล่องแตรรถยนต์นะครับ แตรรถยนต์ ไก่เก่านะครับ พวกเครื่องมือช่างต่างๆเนี่ยคือทุกร้านต้องมีนะครับ อันนี้มันเป็นโชคเหรอ อันนี้มันเป็นอะไรอะโชคเหรอครับ อันนี้มัน ของมอเตอร์ไซค์นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็เป็นของรถยนต์นะครับ ขออภัยนะครับ ถ้ากล้องผมมันกุ๊กกึกกักกักเพราะว่าผมปรับไม่ค่อยโอเคเลย นะครับ ก็สองฝั่งนะครับ ตลาดนี้ก็ค่อนข้างคึกคักนะครับ ผมว่านะ ในย่านนครปฐมกำแพงแสนนะครับ ก็ขอเชิญตลาดคุณาวันนะครับผม เดี๋ยวเดินไปทางไหนมั่งผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของเก่านะครับนี่ มันน่าจะเดินไปได้ทั่วแหละนะ นี่ เสื้อผ้ามือสอง เอ่อ เครื่องดนตรีคาซิโอเนี่ย คีย์บอร์ดนะครับ โต๊ะ ไม้นะครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวโอ้ฝั่งนี้ก็มีนี่หว่า นะครับ เป็นของอะไรเนี่ย เนี่ยครับ อยากได้ของดีของ ราคาไม่แพงก็มาที่นี่นะครับ เห็นไหมเนี่ย เขาลื้อกันให้ควักเลยเห็นไหม เห็นไหมเสื้อผ้ามือสองนะ คือทุกอย่างที่ขายได้นะครับ ใบพัดลมยังมีเลย ขออภัยนะครับ คนเยอะนิดนึง พอดีช่วงนี้คนเดินเยอะ เนี่ยครับ ลื้อกันอย่างนี้เลยดีกว่า ตัวเท่าไหร่ไม่รู้อะนะครับ อันนี้ก็เป็นความสุขของคนที่ชอบเดินตลาดแนว มือสองนะครับ ก็ จะมีความสุขกับการเลือกซื้อนะครับ เนี่ย พัดลม พัดลมมือสองนะครับเครื่องเสียงเครื่องดูดฝุ่น หม้อหุงข้าวสวัสดีครับ <laughs> ขายทุกอย่างจริงๆนะเนี่ย มีเตาย่างบาร์บีคิวด้วยนะครับ ขออภัยนะครับโอ้กล้องผม ผมผมมันไม่ smooth เลยผมไม่ค่อยคุ้นนะครับอันนี้เป็นเครื่องมือช่างนะครับ นี่นะครับโอ้ต้องถือยังไงวะ เครื่องมือช่างนะครับฝั่งนี้นะ นั่นนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่านะครับต้องขออภัยครับเสียงตลาดเปิดเพลงดังมากเลย เนี่ย ล้อยางรถยนต์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินกลับไปทางโน้นนะครับ ไปทุกทุกที่นะครับจะต้องมีนะครับตลาดแถว ชานเมืองนี่ก็คือแบบ อะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ แบตเตอรี่นะครับ โอ้ยผมเบื่อไอ้กล้องตัวนี้มากเลยครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยถนัดนะครับกับการใช้กล้องตัวนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมใช้กล้องไม่ค่อยถนัด กลองชุด ก็มี มันต้องค่อยๆถ่ายไปหรือเปล่าเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมตาลายต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมใช้ตัว กันสั่นอีกตัวหนึ่งนะครับก็คืออาจจะไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่นะครับอาจจะหันซ้ายหันขวาเนี่ยตรงนี้ก็คือแบบอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะ มือสองมือสามมือแปดอะไรก็มาหาเลือกซื้อได้นะครับนี่ เครื่องตัดหญ้าก็มี สว่าน นี่ หม้อปั่นไฟ มอเตอร์ต่างๆนะครับเครื่องมือช่างนะครับ เครื่องเจียเหล็ก เจีย แผ่นกระเบื้องนะครับ โอเคครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ อ่า ฝั่งคลองถมนะครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งด้านโน้นนะครับนะ เดี๋ยวผมพาเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตามมาครับผม เนี่ยครับฝั่งนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับนะ เป็นด้านที่ ขายของมือสองของแบกับพื้นนะครับ ขออภัยนะครับเสียงดังมากตลาดนี้คือเปิดเพลงตลอดเวลานะครับ คุยอะไรกันแทบจะไม่ได้ยินนะครับต้องขออภัยด้วย <laughs> ขายขายเครื่องมือช่าง พวกครีมพวก พ่อค้าก็อารมณ์ดีนะครับ โอ้นี่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับ มีไม้นะครับมีไม้ มีไม้แล้วก็มี mix นะครับ มิกเซอร์นะครับ power mixer นะครับตัวนี้ เป็นมิกเซอร์ของอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บภาพนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นพวก สายต่อต่างๆนะครับ switching นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ นะครับ ก็มีร้านบ้างนะครับ มีตั้งตามร้านบ้างนะครับเนี่ยพวก มอเตอร์ต่างๆนะครับ เอ่อบางบางอย่างผมอธิบายไม่ถูกนะครับต้องต้องดูไปด้วยกันนะ คือจะเป็น พวกเครื่องมือช่างซะมากกว่านะตลาดเนี้ย เสื้อผ้ามือสองก็เยอะเป็นตลาดใหญ่มากนะ เนี่ยพวก หมวกพวกเสื้อผ้าต่างๆนะเครื่องมือช่างนะ ผมมาครั้งแรกนะครับผมอาจจะเดินไม่ค่อยถูกจุดนะครับผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ ก็เลยไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างนะ ให้ดูตรงที่เป็นของเก่าของสะสมแล้วกันนะครับ แล้วโข่งยังมีเลย มีดนะครับ ผมกำลังปวดหัวครับไอ้นี่เครื่องมือผมนะครับต้องขออภัยด้วย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงใหม่นะ ตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ ของ เจ บี แอล ของ ลำโพงเชื่อมต่อบลูทูธเหรอครับ
บ้านเสียบ
ขออภัยนะครับสะบัดไปสะบัดมาผมเบื่อเครื่องมือผมมากเลยนะ เห็นคนลุมเยอะเลยตรงเนี้ย เป็นพวกครีมพวกสว่านต่างๆนะครับ อืม ก็เลือกซื้อก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นค้อนเป็น จอบเป็น เอ่อเสียมต่างๆนะครับเยอะจริงเลยเนี่ย เดี๋ยวเดินไปทีละซอยแล้วกันนะครับผมเริ่มงงซอยแล้วเนี่ย เนี่ย ตุ๊กตานะครับ นี่พวกอะไรมอเตอร์ไซค์นี่เยอะจริงๆ อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ย นี่นะครับ สำหรับคนที่มองหาอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ตลาดคุณาวันนี้ก็เยอะนะครับเครื่องเสียงก็มีนะ มีอยู่เป็นบางจุดนะครับนะแต่ส่วนมากอะไหล่พวกมือเครื่องมือช่างนี่จะเยอะมาก ลำโพง ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับ ดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพงยังมีเลย โอ้ย ไปเอาจากวัดไหนมาเนี่ย <laughs> มีเทียนมีธูปเต็มเลย <laughs> โอ้อันนี้ผมเดินอ้อมมาด้านหลังนะครับเดี๋ยวไปเดินดูอีกรอบหนึ่งนะครับฝั่งนี้ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ารถเออถ้าเครื่องมือผมมันสะดุดสะดุดบ้างนะ เพราะว่าผมใช้มือถือตัวใหม่แล้วมันก็เออไม่ค่อย smooth เลยนะครับ คือจริงๆแล้วมัน มันมัน smooth กว่านี้นะ อันนี้ผมไม่ถนัดมือเลย ถ้าท่านผู้ชมวูบไปวูบมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตลาดคุณาวรรณนะครับ ผมมาวันอาทิตย์นะครับ เพื่อนๆก็ เอ่อเป็นอีกหนึ่งตลาดนะครับ ในย่านกำแพงแสนนครปฐมนะครับ อ่า พิกัดก็อยู่ที่ อ่าถนนมาลายแมนนะครับกำแพงแสนนะครับ เนี่ยครับ ทีวี จอแบนนะครับ แล้วก็
ก็มีแต่เจ้าหันละเด้อ อายว่า เขาก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้สนดอก เบิ่งแยงกัน ให้สมบุพเพ
ครับผมก็เดินมาเจออีกร้านหนึ่งนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ อันนี้ น่าจะเป็นมือสองนะครับ
จำไว้มันขึ้นสองอันเนี่ยโคมไฟบวกลบสีดำ
จอ Android นะครับ อ่าแอม
ลำโพงก็เป็นคู่สีกัน
ปรีรถยนต์นะครับ ดอกลำโพงนะครับ พวกเอ่อเครื่องเสียงแนวรถยนต์นะครับ
เสี่ยงดวงที่เฮียเสี่ยงลำโพงเฮียซื้อได้เลย
power รถยนต์นะครับ
เขาบอกว่าใช้ได้อ่าใช้ได้ก็เอามา
ดอกลำโพง
ใช้ได้จริงมันไม่โกหกอ่ะ
นะครับ เนี่ยนะครับ ตู้สูตรอย่างข้างหลังก็มีนะครับ
ที่ไหนได้ก็อยู่ราคาอย่างนี้ ราคาเสี่ยงดวงก็สองสามร้อยอันนี้ไม่ต้องเสี่ยงใช้ได้เลย ลองดูจ้ะ
อืม
มากจะลองให้หมดแหละ
อืม
ว่าเขาซื้อไปสบายใจทั้งสองฝ่าย ครับเปล่ารู้วันลงสุขาพลังครับ
อันนี้เป็นมือสองนะครับ
จ้ะ
อ๋อครับ
มีทั้งมือหนึ่งมือสองครับเฮีย
อ๋อ มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับเบอร์โทรนี้เลยใช่ไหมครับ
ปนกันเลย จ้ะ
อ๋อ เบอร์โทรนี้นะครับ
ต่อได้เลยป๋า
อ๋อ เดี๋ยวนะครับ ผมให้ พอดีเผื่อลูกเพจดูนะครับ
เพจป๋าใช้ชื่อว่าอะไรเนี่ย
อ่าพจน์คนยโสนะครับ
อ๋อรู้แล้วแหมเหมือนป๋านัทอะเด็ก
อ้าวเหรอ รู้จักป่านัทด้วย โอ้โห
จากการทีมงานตลาดนัด
อ๋อครับ รู้จักป่านัทด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้จากพจน์คนยโสนะครับ วันนี้มาไกลนะ
จ้าจ้า
ตลาดนี้มีวันไหนบ้างครับ
มีวัน เดี๋ยวผมนึกก่อน
แต่อันนี้วันอาทิตย์แล้วกันนะ
คารวันอาทิตย์เป็นวันเต็ง
อ๋อ
คุณอาวันนัดใหญ่นัดใหญ่
นัดใหญ่นัดใหญ่นะ
ครับ
ตลาดคลองถมฝั่งนี้
นัดนั้นนี่คนเยอะ
อันนี้เราก็มาทุกอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ทุกอาทิตย์ครับสิบกว่าปีแล้ว
ทุกอาทิตย์นะครับ เอ่อเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับนี่นะครับเผื่อลูกค้าสนใจนะครับ
จ้ะ ได้ครับเฮียผมเห็นเฮียโพสต์บ่อยๆอยู่ ดูอยู่แอบดูอยู่
<laughs> ครับ อ๋อครับผมครับ ก็ติดต่อติดตามได้ทาง
ดูอยู่ประจำ
YouTube นะครับผม
วันนี้เจอตัวจริง
<laughs> ครับผม
ว่าให้ใช่พจน์ยโสไหมเนี่ย
พจน์คนยโสครับ ใช่ใช่มาจากราชบุรีนะเนี่ยมาจากตลาด
เฮียบ้านอยู่ไหนนะราชบุรีเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมอยู่ในกรุงเทพครับ แต่ว่ามาเดินตลาด กำนันกำนันหลักอะ
อยู่แถวไหนเนี่ย
กำนันหลักราชบุรีเลย
อ่ารู้จัก
เดี๋ยวผมถ่าย ผมขอถ่ายรูปนิดนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอคนเดินก่อน พอดีมาเจอร้าน เอฟ ซี นะครับ เขารู้จักผมด้วยนะครับ รู้จัก <laughs> น่าจะ น่าจะดูมาจากคลิปของป๋านัทนะครับ
สวัสดีครับ หายหน้าหายตาเลยป๋า
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ
ว่างผ่านมาใหม่
<laughs> นี่นะครับ ก็เป็นลำโพง รถยนต์นะครับ รถยนต์นะ โอเคครับ วันนี้เดินต่อ
ดี เจ New
ไหนมีเพลงลิขสิทธิ์ผมก็คงต้องใช้ เสียงนะครับในการ <laughs> แทรกบ้างนะครับ ถ้าบางคนถามว่าทำไมอยู่ๆพูดไปแล้วเสียงหายไปก็คือ เสียงติดเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ผมต้องใช้เพลงอื่นใส่แทนนะครับ เพื่อให้คลิปของผมทำรายได้ได้นะครับ คือบางทีก็ รายได้เราไม่มากนะครับ มีส่วนแบ่งจากเจ้าของลิขสิทธิ์เขาเราก็หมดนะครับ นี่นะ พวก อะไรรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเดินไปตรงนี้ผมเห็นรู้สึกจะมีเครื่องเสียงอยู่ฝั่งนี้นะ
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เทียนมาออดอ้อ คำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่าว่าหากถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอับ
จอบก็มีนะครับ ขอโทษครับ นี่นะครับเป็น อันนี้เป็นแนวรถยนต์นะครับ ตู้วีโวนะครับ สิบสอง สิบสองนิ้วนะครับ พันห้านะ ตู้กลางดอกประกอบยกชุด สองพันห้า นะครับนี่นะครับ อันนี้อันนี้เป็นยกชุดเลยเหรอครับ อันนี้ยกชุดใช่ไหมครับ อ๋อแยกเหรอครับ อ๋อนะครับ อ่านะครับผม เดี๋ยวครับชุดชุดนี้ยังไงครับเนี่ย
อ๋อชุดนี้ขาขายแยกครับ หรือว่ายกก็ได้ครับ
ขายแยกเหรอ
ยกก็ประมาณสองหมื่นนิดๆนะครับ
อ๋อ ประมาณสองหมื่นกว่านะครับ บอกเบอร์โทรท่านผู้ชมนิดนึงได้ไหม
ครับ ครับ ประมาณสองหมื่นกว่า ประมาณไม่
เบอร์เบอร์เบอร์โทรติดต่อตรงนี้
ศูนย์แปดเก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าสองสี่สองครับ หรือว่าตามป้ายนี่เลยครับ
อ๋อนี่แหละครับอ๋อนี่นะครับเบอร์โทรนะครับก็เป็นร้านเอกสวิตชิ่งโมนะครับ
ครับ
ตัวนี้เลยนะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับ อ๋อมีเป็นเบอร์ไลน์ด้วยใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวผม add ไปพจน์คนยโสนะครับ จาก YouTube นะครับ วันนี้มาตลาดคุณาวรรณนะครับผม มากเลย ผมเบื่อไอ้เครื่องมือผมมากนะครับเพื่อนๆก็ต้องขออภัยด้วย วูบไปวูบมานะ ผมบังคับไม่ค่อยได้นะมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการให้มันไปนะครับ โอเคครับเดินต่อไปนะ เอ่อตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่มากนะครับมีทั้งเสื้อผ้าของกินนะครับ แล้วก็โซนที่เป็นคลองถมนะครับในส่วนโซนนี้น่าจะเป็นโซนของกินนะครับ นะผมก็จะไม่ไปแล้วกันนะครับก็ของกินของ อ่าตลาดสดอะไรพวกนี้ฝั่งนี้นะครับนะ เขาแยกโซนกันไว้ชัดเจนนะครับ นี่ฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก ของถมนะครับ เดี๋ยวเดินอีกรอบดูแล้วกันฝั่งนี้นะ เมื่อกี้ร้านไหนเปิด นะครับโอเคนะครับวันนี้เดินตลาดคุณาวรรณนะครับก็ค่อนข้างจะ อ่าใหญ่นะครับแต่ว่าผม เดินไม่ค่อยถูกทางก็เลยอาจจะมั่วซั่วไปนิดหนึ่งขออภัยนะครับถ้าตาลายเพราะว่า ใช้ไม้กันสั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นรองเท้าเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก ของกินนะครับของกินฝั่งนี้นะ พวกอาหารการกินของข้าวต่างๆนะครับแล้วก็เสื้อผ้ามือสองก็จะเป็นฝั่งด้านนอกนะครับ นี่ฝั่งนี้จะเป็นตลาดคลองถมนะครับตลาดคุณาวรรณนะครับ อ่าผมมาวันอาทิตย์นะครับ ก็อาจจะเดินงงสักหน่อยนะครับ ตลาดใหญ่นะ ตลาดใหญ่เหมือนตลาดนัดเบิร์ดเลยนะนะครับ อาจจะมีเสียงเพลงลิขสิทธิ์บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม กันไปคนกันไป